เหลืองอ่อนนะคะ ต่อไปก็เป็นสีขาวเทาค่ะ เป็นสีอมฟันบุหรี่นะคะ สีขาวมนๆนะคะเพื่อนๆ สีนี้ก็เป็นโทนที่ที่สีเข้มมากๆ สีเหลืองทองค่ะเพื่อนๆ สีเหลืองแบบคล้ายดอกทานตะวันนะคะ แต่เราเอาสีมาผลิตกุหลาบค่ะ ค่ะ นี่ก็แดงค่ะ เป็นแดงเลือดนกนะคะ แต่ทางต่างประเทศก็สีในโทนโทนเบอร์กันดี้เหมือนกันค่ะนะคะค่ะ นี่คือสีเทาค่ะ เทานะคะ เป็นสีที่ฮิตติดอันดับเลยนะคะ เพื่อนๆรู้ไหม แล้วก็นะคะเพื่อนๆ มีวันนี้แหละค่ะที่ว่าอยากจะให้เพื่อนๆเห็น เพราะว่าดอกไม้ที่สาวทำมา ยี่สิบ กว่าปีนั้น มีวันนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ เขียวอ่อน อันนี้คือเขียวนะคะ แต่เป็นโทนเขียวอ่อนนะคะเพื่อนๆ สีสดใสเลยแดงแรงฤทธิ์ที่คนไทยชอบมากนะคะ นี่ค่ะ นี่คือสีบานเย็นค่ะ เมืองนอกเขาเรียกว่าช็อกโกแลตดี้ออกโทนแดงนะคะ ส่วนที่ผ่านมาตะกี้นี้เป็นสีออกโทนอมม่วงนะคะ อ้าว ค่ะ นี่ก็แดงค่ะ เป็นแดงเลือดนกนะคะ แต่ทางต่างประเทศก็สีในโทนโทนเบอร์กันดี้เหมือนกันค่ะนะคะ ถ้าบ้านเราก็สีน้ำตาลเลือดหมูนะคะ สีแดงเลือดหมูแล้วแต่จะเรียกกันเหลืองอ่อนนะคะ ต่อเพื่อนๆได้ชมกันทุกสีเลยค่ะ นี่ค่ะ ดำสนิทเลยนะคะ เขาต้องการใช้นะคะ สีดำเป็นงานประเภทสีม่วงนะคะ สวยมากๆค่ะ วันนี้ที่ภาคภูมิใจที่จะนำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ วันนี้ อันนี้ชมพูหวานค่ะ ชมพูที่หวานมากๆนะคะ ดูชัดๆนะคะเพื่อนๆ เป็นดอกไม้ประดิษฐ์ค่ะเพื่อนๆ ครีมนะคะ ส่วนนี้ก็จะเข้มขึ้นมาอีกนิดนึง จะเป็นเหลืองอ่อนค่ะเพื่อนๆ สีสุดท้ายแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ มาแบบพีชนะคะ สีเหมือนลูกพีชค่ะ นี่ค่ะ สีเหมือนลูกพีชเลยนะคะ เป็นชมพูและแตะส้มลงไปนิดหน่อยนะคะ ก็จะเป็นสีโอรสตามชมความสวยงามของแต่ละสีกันเลยนะคะ นี่ก็คือเขียวยอดตองนะคะ เป็นเพื่อนๆได้ชมกันทุกสีเลยค่ะ นี่ค่ะ ดำสนิทเลยนะคะ เขาต้องการใช้นะคะ สีดำเป็นงานประเภทนี้ก็หน้ากว้าง สี่สิบ เซนติเมตรเหมือนกันนะคะ สีต่อไปจะหวานมากนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ที่สีเข้มมากๆสีเหลืองทองค่ะเพื่อนๆสีเหลืองแบบคล้ายดอกทานตะวันนะคะแต่เราเอาสีมาผลิตกุหลาบค่ะ นี่ค่ะเขียวอ่อนอันนี้คือเขียวนะคะแต่เป็นโทนเขียวอ่อนนะคะเพื่อนๆสีสดใสเลย นี่ค่ะเขียวอ่อนอันนี้คือเขียวนะคะแต่เป็นโทนเขียวอ่อนนะคะเพื่อนๆสีสดใสเลยด้วยเพื่อจะได้มีแรงทำงานกันต่อไปนะคะทุกคนเพื่อนๆที่รักค่ะ อ้าวสีที่คนไทยไม่ค่อยชอบนะคะต่อไป แต่ เมืองนอกชอบค่ะนี่ค่ะนี่คือสีแดงสดนะคะ สีแดงสดเลยค่ะเพื่อนๆดูใกล้ๆก็ได้นะคะเราจะให้เพื่อนๆดูนะคะ ให้ ต่อไปก็เป็นสีโทนเมืองนอกเลยนะคะเนี่ย นี่ สีเบอร์กันดี้ค่ะเหลืองอ่อนนะคะ ต่อนี้คือสีแดงสดนะคะ สีแดงสดเลยค่ะเพื่อนๆดูใกล้ๆก็ได้นะคะเราจะให้เพื่อนๆดูนะคะ ให้ ค่ะนี่สีโอวัลติน แต่ทางเมืองนอกเขาเรียกว่าบราวน์ด้วยเพื่อจะได้มีแรงทำงานกันต่อไปนะคะทุกคนเพื่อนๆที่รักค่ะ อ้าวสีที่คนไทยไม่ค่อยชอบนะคะต่อไป แต่ เมืองนอกชอบค่ะนี่ค่ะ สีมิ้นท์ค่ะ นี่สีอีกสีหนึ่งบ้านเราก็จะเรียกว่า สีโอวัลตินนะคะ นี่นี่อีกสีหนึ่ง เขียวเหมือนกันนะคะแต่เขียวอมฟ้า เขาเรียกว่าสีมิ้นท์นะคะอ่าเขาชอบกันเยอะนะคะเป็นสีขาวหม่นๆนะคะเพื่อนๆขาวธรรมชาติที่เราไม่ต้องฟอกสีนะคะ อันนี้นะคะ เพื่อนๆว่าสีออกไปทางชมพูนะคะ อีกสีหนึ่ง สีมิ้นท์ค่ะ นี่สีอีกสีหนึ่งบ้านเราก็จะเรียกว่า สีโอวัลตินขาวค่ะเพื่อนๆขนาดดอก หน้ากว้างนะคะเส้นผ่าศูนย์กลางสี่สิบเซนติเมตรนะคะดอกรุ่นนี้เพื่อนๆไปก็เป็นสีขาวเทาค่ะเป็นสีอมฟันบุหรี่นะคะสีขาวหม่นๆนะคะเพื่อนๆสีนี้ก็เป็นโทนที่สีสุดท้ายแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะมาแบบถ้าบ้านเราก็สีน้ำตาลเลือดหมูนะคะสีแดงเลือดหมูแล้วแต่จะเรียกคือมันเป็นความภาคภูมิใจมากๆนะคะที่ได้ประดิษฐ์ดอกไม้มา ตอนนี้ก็เป็นเวลาครบยี่สิบเจ็ดปีแล้วนะคะที่ทำดอกไม้ประดิษฐ์นะคะ เพื่อนๆว่าสีออกไปทางชมพูนะคะ อีกสีหนึ่งไปก็เป็นสีขาวเทาค่ะ เป็นสีอมฟันบุหรี่นะคะ สีขาวหม่นๆนะคะเพื่อนๆ สีนี้ก็เป็นโทนที่ สีฟ้าค่ะ สวยมาก สีฟ้าสวยมาก สาวชอบนะคะ เป็นสีที่สดใสมากๆ เพื่อนๆชอบไหมคะ สีมิ้นท์ค่ะ นี่สีอีกสีหนึ่งบ้านเราก็จะเรียกว่า สีโอวัลตินนะคะ บ้านเราเขาจะเรียกว่าสีบานเย็น แต่เมืองนอกเขาจะเรียก chalky pink นะคะ เอาละค่ะ วันนี้สาวก็ได้นำเสนอให้เพื่อนถ้าบ้านเราก็สีน้ำตาลเลือดหมูนะคะ สีแดงเลือดหมูแล้วแต่จะเรียกคือมันเป็นความภาคภูมิใจมากๆนะคะ ที่ได้ประดิษฐ์ดอกไม้มา ตอนนี้ก็เป็นเวลาครบ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วนะคะ ที่ทำดอกไม้ประดิษฐ์กันดี้ออกโทนแดงนะคะ ส่วนที่ผ่านมาตะกี้นี้เป็นสีออกโทนอมม่วงนะคะ อ้าว นี้คือสีแดงสดนะคะ สีแดงสดเลยค่ะเพื่อนๆ ดูใกล้ๆก็ได้นะคะ เราจะให้เพื่อนๆดูนะคะ ให้ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้สาวทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่ออยากจะให้เพื่อนๆเข้ามาชมหน่อยนะคะ ด้วยเพื่อจะได้มีแรงทำงานกันต่อไปนะคะ ทุกคนเพื่อนๆที่รักนะคะ เพื่อนๆมีวันนี้แหละค่ะที่ว่าอยากจะให้เพื่อนๆเห็น เพราะว่าดอกไม้ที่สาวทำมา ยี่สิบ กว่าปีนั้น มีวันนี้แหละค่ะบ้านเราเขาจะเรียกว่าสีบานเย็น แต่เมืองนอกเขาจะเรียก chalky pink นะคะ เอาละค่ะ วันนี้สาวก็ได้นำเสนอให้เพื่อนๆที่ภาคภูมิใจที่จะนำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ วันนี้ อันนี้ ถ้าถ้าไม่ลืมนะคะ อย่าลืมกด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 เยอะๆนะคะ เพื่อว่าสาวจะได้มีการสร้างรายได้ใน เฟซบุ๊ก ขาวแต่อมชมพูเรื่อยๆนะคะ มีชมพูนิดหน่อยค่ะ ตรงไข่นะกี้พิงค์นะคะ นี่แหละค่ะ เมืองนอกเขาจะเรียกว่าสี chalky pink ค่ะ คือสีชมพูเข้มไปโทนบานเย็นกี้พิงค์นะคะ นี่แหละค่ะ เมืองนอกเขาจะเรียกว่าสี chalky pink ค่ะ คือสีชมพูเข้มไปโทนบานเย็น คือมันเป็นความภาคภูมิใจมากๆนะคะ ที่ได้ประดิษฐ์ดอกไม้มา ตอนนี้ก็เป็นเวลาครบ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วนะคะ ที่ทำดอกไม้ประดิษฐ์สีสุดท้ายแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ มาแบบเพื่อนดูผลงานของสาวครบทุกสีแล้วนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะ แล้วก็ส่งกำลังใจให้สาวนี้สีชมพูปานกลางค่ะ ชมพูพิงค์นะคะ ชมพูแบบพิงค์ๆเลยค่ะ หวานมากนะคะ ขาวแต่อมชมพูเรื่อยๆนะคะ มีชมพูนิดหน่อยค่ะ ตรงไข่ในเหลืองอ่อนนะคะ ตอบนี่ค่ะ ม่วงอ่อนนะคะ เพื่อนๆ นี่คือสีม่วงอ่อนค่ะ นี่ชมพูอ่อน นี่คือชมพูอ่อนจริงๆที่สีม่วงนะคะ สวยมากๆค่ะ วันนี้สาวชอบมากนะคะ ที่สาวหลับตาหยิบแล้วได้สีนี้มานะคะ เพื่อนค่ะ อ้าว สีที่คนไทยไม่ค่อยชอบนะคะ ต่อไป แต่เมืองนอกชอบค่ะ นี่ค่ะ สีมิ้นท์ค่ะ นี่สีอีกสีหนึ่งบ้านเราก็จะเรียกว่า สีโอวัลติน สีม่วงนะคะ สวยมากๆค่ะ